เดิมทุกวันถูกเติมด้วยเรื่องราวร้อยพันหมื่นแสนข่าวเราเก็บมาบอกคุณตื่นมาพบเจอเรื่องใดวันนี้คุณเจอทันโลกก่อนใคร เปิดเรื่องราวให้เช้าวันใหม่พระรามเก้าเสาร์อาทิตย์
อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันครับแมงมุมแม่ม่ายที่ขอนแก่นก็บอกว่า
อืม
เคยไปเจอก่อนหน้านี้ที่ร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ร้านหนึ่งแล้วพอไปตรวจซ้ำก็ยังเจออยู่เหมือนกัน
ค่ะ โอ้โหเขาบอกว่าเจอเป็นรังเลยนะทั้งไข่ตัวอ่อนแล้วก็ตัวแมงมุมเป็นๆนะคะไปดูกันค่ะอันนี้นะคะเป็นร้านอินเทอร์เน็ตนะคะที่บ้านหนองหินตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บตัวอย่างแมงมุมนะคะอย่างที่บอกมีทั้งตัวเต็มวัยแล้วก็รังจำนวนหนึ่งเอาไปวินิจฉัยและยืนยันว่าเป็นแมงมุมมีพิษจริงนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพกัน ครับ ดูสิดู
ใช่นะคะแล้วก็ตอนไปตรวจเนี่ยก็ยังพบว่ามีแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลที่ยังไม่โตเต็มวัยลักษณะคล้ายตัวหมัดอยู่ตามบานพับประตูแล้วก็หน้าต่างในบ้านด้วยบางจุดก็มีการสร้างรังเล็กๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเบื้องต้นก็ยังรอเจ้าหน้าที่จากสำนักงานควบคุมป้องกันโรคที่ 6 ขอนแก่นเข้ามากำจัดให้ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ยังบอกให้คนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านลูกค้าที่มาใช้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้ระวังแมงมุมดังกล่าวด้วย
ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคของขอนแก่นก็ให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในซอกหรือเล็กๆนะครับ
อืม
คือพูดถึงให้คำแนะนำชาวบ้านถึงแหล่งที่อยู่ของแมงมุมสีน้ำตาลนะครับจะได้ช่วยกันดูแลได้ถ้าเจอเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่และวิธีการถ้าจะกำจัดโดยไม่รอเจ้าหน้าที่ห้ามนะครับห้ามใช้สารเคมีฉีดเด็ดขาด
ค่ะ
ให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยดูด แมงมุม
อืม
เป็นตัวตัวหรือจะใช้ไม้ตีก็เป็นตัวตัวไปเหตุผลที่ไม่ให้ใช้สารเคมีฉีดเพราะว่าถ้าฉีดเนี่ยแมงมุมจะวิ่งกระจายกันแบบไม่มีทิศไม่มีทางแล้วมันจะยิ่งกำจัดยากขึ้นกว่าเดิมแต่ก็มีคำเตือนมาว่าไม่ต้องวิตกนะครับชาวบ้านเพราะว่าพิษของแมงมุมชนิดนี้เนี่ยถึงปล่อยออกมามันก็จะน้อยมากแล้วมันก็จะไม่โจมตีคนก่อนด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าไม่เผลอไปโดนตัวมันจริงๆเพราะฉะนั้นก็
อืม
คือไม่ต้องตื่นตกใจสำรวจดีครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจและถ้าจะกำจัดโดยไม่รอเจ้าหน้าที่เครื่องดูดฝุ่นดีที่สุด
ใช่
ปลอดภัยมันจะไม่กระจายไปไกลมากนะครับ
ปิ๊นเองก็เป็นคนที่กลัวแมงมุมมากนะคะนี่ถ้าเจออะไรแบบนี้นี่คงช็อกสลบแน่เลยเพราะว่าอยู่ในบ้านของตัวเองด้วยนะ
ถ้านี่ไม่ใช่รายการ on air สดก็จะเอาแมงมุมโยนใส่แต่ว่าก็คงทำไม่ได้
อย่าเลยกลัว
จ้ะ